ชุมทำไม ในเมื่อคนในนั้นน่ะ ลุงก็เลือกมาเองทั้งนั้นน่ะ ลุงไม่ต้องประชุมก็ได้ ลุงแค่ส่งเอกสารไปให้เขาเซ็นก็ได
ลุงไม่ได้เลือก ลุงไม่ได้เลือก
้
ประชาชนเลือกลุงเอง
ตอแหล
เอาเหรอ
อยู่ไหนมานี่
อ๋อก็ว่าทำไมถึงสะกิด
มานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่
นี่
อะไร
อีกคน
นี่ไง
วะ
นี่อีกคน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 
เอ้ยอย่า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 ไม่เอาไม่เอา
ไม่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  ไม่
มานี่ มานี่มานี่เอา
ไม่เอาปล่อย
อะไร
นี่ไปดิเออ
อุ้ย
ไปเอง
ไม่ไปเว้ย
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวกูไปก่อนเพื่อนเลยเนี่ยกูยืนอยู่เฉยๆ
ไป ไป
ไม่ไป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 
ก็พี่ตกไปคนแรกเลย
ไม่ไป
พี่ต้องเอาลุงลงไปด้วย
ไม่ไป
แกต้อง
มานี่
เนี่ยเอ้ยไม่
เอาลุงลงไปด้วย
มานี่มานี่
เอา
ไม่เกาะไว้เกาะไว้
ไม่ ได้ ไม่เอาปล่อย
เกาะไว้
ไม่ได้ให้เอามานี่ให้ไปไม่ได้ให้เอา
นี่
เกาะไว้แน่นๆ
ไป
ดู
นะเกาะไว้
กางเกงดูกางเกงด้วย
นี่
ไอ้เหี้ยเกงในทุเรศมากสีชมพู
นี่ เอาดิกอดดิเอาดิ
มานี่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 
ไม่นะ
กูจะกอดไปถึงไหน
อย่าเคิมกับลุงอย่าเคิมกับลุงมานี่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 
ไม่
5 minutes later.
เกาะไว้ตั้ง แกหันมาต่อยลุงทีดิ
มานี่มานี่มานี่
6 hours later.
มานี่
เออไอ้ นี่สาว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 ไปไปไป
ไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ย
ไปแล้วก็
ไป
ต้องไปไกลๆ
ไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ยไม่ไปเว้ย
ตัวนั้นมันจะดูดลุงลงไปเองมันตรงนั้นมันจะดูดลุงลงไปเองแกอยู่เฉยๆ
มอง มอง ไป
เฮ้ยเดือดเป็นปลาหมึกเลย
ไม่นะ
เห็นเกงในลุงดิเนี่ยเกงในลุง
ไม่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 อีลุงอีลุง
มานี่มานี่มานี่เออนี่มานี่เออนี่
ไม่นะลุง มึง
นี่นี่
มานี่มานี่
ลุง
เอาลงไปลงไป
มานี่
เยี่ยมลงแล้วลงแล้วอย่าให้ต่อยต่อย
ชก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 
ต่อย
ชกโอ้ยเอ้ยขึ้นมาได้ไงวะ
ไปจับจับชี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 บแล้วโยน
อีกแล้วเหรอ
เกาะไว้เกาะไว้อยาอยาอยาเกาะไว้เกาะไว้
อีกแล้วเหรอ อีกแล้วเหรอ
วะ เหี้ยกางเกงในสีชมพูกล้าใส่ได้ไงวะ เราดู
ไม่จุด
จับหัวลุงไว้ จับหัวลุงไว้มันนี่เลยลุงเอ้ย
เราดูเอวอ่อนเอวหวานไม่ได้ใส่แต่กางเกงในอ่ะแม่งใส่ชุดสวัสดอย่างดีแต่กางเกงใน
ไปไปไป ไปไป
เกาะไว้เกาะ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 
นี่เอ้ย
ชีบชีบชีบ
ขออีกเอาดิเอาดิเอาดิ
เอาจริงๆนะแม่งคือกางเกงในทุเรศมากอ่ะ
โอ้โหมันปิดหู โอ้ยมึงดึงโอ้ยมึงโอ้โหมันกระชากเดี๋ยว
เราดูตูดดูตูด
พี่ก็พี่เหอะกูเรียกมึงแล้ว
ดูตูดดูตูด
มึงดึงกูขนาดนี้
มานี่มานี่
โอ้ยมึง
มานี่มานี่
โอ้ย โอ้โห
มานี่มานี่มานี่
มึงไม่เอากูเลยล่ะแม่
มานี่ก็เอานี่ไงล่ะเอานี่
นี่ชกชก
นี่แน่
ตั้งไม่ไม่ไม่อย่าตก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 ขึ้นมาให้ได้ขึ้นมา ทุเรศ กางเกงในสีชมพูก็ถูกบาท เหี้ยโคตรเหนื่อย
คนไทยนักสู้ผู้ยิ่งใหญ่มานี่มานี่
เอ้ยก่อไว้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 
มานี่ มานี่ มานี่มานี่
ชกชกชก ลุงล่วงลุงล่วงลุงล่วงไปเอง เฮ้ยเราต้องจัดการกันเองแล้วว่ะไอ้
เอาดิเอา
ชกชกชก
เอาดิเอาดิวัชชาชนวัชชาชนอ่ะวัชชาชนกับแมว อุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอ้ยอย่าขืน เฮ้ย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 ดึงหัวลงเอาดิ
จิกหัวจิกหัว
ไปด้วยกันเนี่ยเอาดิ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 จิกหัวเอาดิ
จิกหัวจิกหัว ต้องปล่อยมือต้องปล่อยมือไม่งั้นมือมันจะเกาะอยู่อย่างนั้น
แล้วดู
อยู่ต้องปล่อยมือแล้วก็ spacebar อยู่ปล่อยมือ
ตีตี
โอ้โห
ตี
มีทรงมีศอกมีทรงมีศอกเนี่ย
ตี ตีตี
เอาละครับนะคู่นี้ครับคู่แข่งกิตติมศักดิ์นะครับตอนนี้
ปล่อยปล่อย
ตัดกันหน้าไม่เว้นวันแล้วครับอีกคนหนึ่งเอามือเกาะหลังอีกคนหนึ่งเกาะไทยนะครับ
ปล่อย ปล่อย
โอ้โห
อุ้ย
หงายหลับไปแล้ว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 โอ้โห
อุ้ย ตีตีตี
ชาล็อกชาล็อกโอ้โหชาล็อกใส่ไม่ยั้งโอ้โห
โอ้ย อุ้ยกระเด็น เฮดบาทเฮดบาท เฮดบาทเฮดบาทเฮดบาท
นี่
ว้า กูตายได้ไงวะกูเฮดบัตเขากูกระเด็นตก เหงื่อแตก มาดิมาดิเฮ้ยอย่าดึง
มาดิ มาก็มาก็มาอย่ากลัวไม่กลัวหรอกมาดิทำไม
อุ้ย
นี่
อุ้ยอุ้ยเกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อนเกาะไว้ก่อน
นี่ นี่ นี่นี่
นี่นี่นี่ไงนี่ไง
เอาลุงจับโยนจับโยนลุงโดดลงเอง
ไปไปไป
ไม่ไปไม่ไปเว้ยหน้าด้านหน้าด้านอยู่เว้ยไม่ไปเว้ย
เอ้ย ไปไปไปดิไป
อุ้ย
นี่ กูเดินหนีอย่ามาจับกูอย่ามาจับกู
ไม่ลงไม่ลง
ไอ้มึง
A few moments later.
กูตายก่อน
ฝากประเทศไทยของข้าด้วย ไม่ลงไม่ลง
ไอ้ลงไป
ไม่ลงไม่ลงเว้ยไม่ลงเว้ย
5 minutes later.
ไม่ลงไม่ลง
เกาะไว้ก่อน
ขึ้นไปข้างบน
ไม่ลง
กด W กด W เฮ้ยลุงมันขึ้นได้ต้องแกต้องขึ้นไปข้างบน
เฮ้ยลุงมันขึ้นได้อะ
ไม่เออ
เออ
ลุงบอกแล้วโคตรเหนียว
เฮ้ย
ส่ง เฮ้ยลุง
มานี่
เฮ้ยนักร้องเขาก็ไปยื่นเรื่องอยู่อ่ะจะยุ่งอะไรกับเขาอ่ะ ลุงไปอุ้ย
ไม่ไปไม่ไปมานี่
ต่อย
ไหน
อุ๊ย
นี่ไง
ไหนวะ
อุ๊ย
นี่ไงมาดิลุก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 ดิ
อุ้ยดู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  เอาเร็ว
ลุกดิตีตีไงนี่ไง
เออจัดการยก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 ไปทิ้งยกไปทิ้ง
ทำไมเหนียวจัง ลุงอย่ามา
ไม่ไปไม่ไป
ไอ้
ชกมาชกเร็วมาชกชกหน้าลุงแล้ว
ไม่ไป
เออชกดิ
เกาะลาไว้เกาะลาไว้เกาะลาไว้
ชกเอาดิ
ลุงลุงลุงมีคน
โอ้ย เอาแล้วพี่ไปก่อนเราทำไม
มานี่มานี่ มานี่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 เลยมานี่มานี่อีกคนหนึ่งมานี่มานี่มานี่เลยมานี่เลยมานี่เลย มานี่เลยนะมานี่ไปไหนไปไหนไปไหนอ่ะ
เฮ้ยบุรีรัมย์ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยลุงลุง ลุงล่วงไว้ดิลุง ลุงดิ้นน่ะลุงอย่าฝืนดิอย่าฝืนธรรมชาติดิลุง
ลุงไม่ได้ฝืนลุงทำด้วยความสมัครใจ
เฮียตายก็ดีเหรอลูก แต่กางเกงในก็ตุเรศแอลอ่อนเดียว
โอ้ยขำ สวัสดีคนดูด้วยนะครับ2 ล้านคน ดูลุงกำลังตกลุงกำลังจะตก ลุงเหนียวอะ
ไม่นะไม่ไม่
ชกลุง ชกลุงดิชกเอ้ย
Hey, what happened?
ตายกูตายเดี๋ยว
เดี๋ยวนะ <laughs> เกลียดกางเกงในเลย
เฮ้ยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาเล่นกันไหมมันดึกแล้วไปนอน
เซ็กซี่ไหมจ๊ะ
ทุเรศมากอะลุงเลิกใส่ชุดนั้นเลยนะ
เกมที่จัดนะ
พี่เอกเลิกใส่ชุดนั้นขอร้องได้โปรด
โอเคได้ได้
ทุเรศมากอะตอนแบบว่าตอนนี้ต้องดึงแบบยกขึ้นอะแม่งกางเกงในสั่นดิ๊ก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 อยู่อะแม่งดีดตูดแต๊บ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 อยู่อะ
กำลังจะเอาเกงในหนีบหน้าก็อยู่
โอ้ยหัวปู
โคตรทุเรศ
เละเหนื่อยมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้พักผ่อนกันก่อนเนาะ
ขำ
โอเคแล้วเดี๋ยวเจอ
แล้ว
โอเค
กันใหม่รอบ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หนูว่าง
หน้า
มาเล่นกันใหม่นะครับ
ทั้งวันโอเคค่ะ
ครับ
ขอบคุณมากนะครับ
ค่ะ
เจอกันพรุ่งนี้นะจ๊ะทั้งสองคน
เสียงไปหมดแล้วครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
โอเค บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบายครับ